ลงปัน ลงเหล่า
นั่งประกอบ
สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไร จะพาไปดูอะไร
จะพาไปดูละครสิงลิงครับ
ละครสิง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหน
แนะนำตัวละครให้รู้จักกันก่อนครับวันนี้3ตัวของเรามีใครกันบ้างครับผม เริ่มจากทางด้านซ้ายมือก่อนครับ วันนี้มาในชุดสีทองกางเกงสีเขียว หนุ่มหล่อหน้ามนครับตอนนี้วัย4 ปีครับผมนะฮะ อาชีพของเขานะครับชื่อน้องจิ๋วครับผมนะฮะ จิ๋วครับผมเชิญนั่งครับจิ๋วฮะ วันนี้น้องจิ๋วจะมาโชว์เพลงดาบนะครับผมเป็นนักดาบของเราแล้วกันนะครับ ส่วนตรงกลางเวทีนี่ อ้าวนางเอกสาวเอาพี่ดอกไม้เดี๋ยวชนกันคุณกาญจนา โชว์ตัวหน่อยจ้า จึงจังจึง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  มีหมุนตัวไหมหมุนตัวหน่อยไหม จะไม่หมุนด้วยหนาว อ้าวเชิญนั่ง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  สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ถูกใจกันต้องติปเยอะๆนะโอ้โหรางวัลเยอะๆครับนะนางเอกต้องการรางวัลมากเลยนะครับช่วยเอานั่งนั่งเลยครับผมนั่งเลยฮะ ฮะ โอ้โห นี่คุณจะเกินหน้าเกินตาไปแล้วช่วยเอาเท้าลงให้หน่อยครับอิจฉาฮะ เอาเท้าลงให้หน่อย เอาเท้าลงให้หน่อยครับ ดีมาก ไม่รู้เรื่องฮะไม่ยุ่งฮะไม่ได้เลยไม่ได้เลยเอาเท้าลงหน่อยเจ๊ อ้าวนี่ครับ เอ้ยอย่ายุ่งนะขอร้องเอ้ย วันนี้คุณกาญจนาของเรานะครับรับบทเป็นนักร้องครับผมนะฮะอ้าวแล้วครับแล้วก็พี่วางโทรศัพท์ก่อนครับพี่ครับวางโทรศัพท์ก่อนนะ ทำงานครับทำงานฮะขออนุญาตนะฮะ ทางด้านขวามือสุดครับผมนะฮะชุดสีส้มนะครับนะชื่อน้องหัวป่า เอ้ายืนโชว์ตัวหน่อยหัวป่า เอามาด้วยกันแน่เลยคู่นี้ตัวผู้ทั้งคู่เลย อายอายเขินเอาหัวป่าสวัสดีครับ นี่โชว์ตัวอ่อนให้ดูอะไรนะครับโอ้เสียงตบมือเบาขออีกทีได้ไหมครับตบมือหน่อยครับอ้าวหัวป่าโชว์สวัสดีครับ ใครจะตีลังกาในตัวอ่อนนะเกินเชิญนั่งเลยครับวันนี้นักกายกรรมหัวปากครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะ ถ้าดื้อบ้างซนบ้างนะครับนึกว่าดูลิงนะฮะสบายใจครับผมมาเลยครับนักดาบไร้เทียมทานจิ้วโชว์ พระเอกของเราเป็นนักดาบ วันนี้ใช้มีดคู่ครับสองเล่ม นี่ นักดาบใช้มีดคู่สองเล่มบางท่านถามว่าอันนี้มันของจริงหรือเปล่าผมเช็คให้ดูก่อน มีแต่เสียงนะครับผมนะฮะถามว่ามันจะแหลมมันจะคมไหมนะครับเช็คให้ดูก่อน ไม่แหลมไม่คมเพราะว่าผมทำขึ้นมาเองนะครับปลอดภัยนะฮะ ส่วนวิธีการส่งมีดแต่ผมหยิบขึ้นมาได้แล้วยื่นส่งให้จิ๋วมีดคุณครับอย่างนี้เลยฮะหันหลังหนีครับอย่างนี้ไม่รับครับถือว่าดูถูกนะฮะหยิบขึ้นมาได้ยื่นส่งแบบนี้เขาไม่รับครับผมถือว่าดูถูกเขาเขาพอมีฝีมืออยู่บ้างนั่งให้เรียบร้อยเร็วๆไม่ต้องตื่นเต้นอ่ะถอยหลังก่อน ขออนุญาตเล็งครับนับ1 2 3โยนมีดนี่รับดาบได้ตบมือให้กำลังใจครับรับไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรนะครับผมหน้าแตก เอ้านับ1 2จิ๋วทางนี้ลูกเดียว3
หนึ่งคน
มันจะได้เรื่องไหมรอบนี้เฮ้ยหลังไม่มีคนหรอกเอา3โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยังเหลืออีกหนึ่งเล่มอย่าเพิ่งดีใจ3ปึ๊บ ขอบคุณครับ ไป นักดาบ ไฟมันช็อตนะโอเคเอารับไปเลยเสียเวลา ฟันเลยนะซ้ายสโลบน ซ้ายบนขวาบนซ้ายบนขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้าย ใครรออยู่ด้านหลังหรือเปล่าไม่มีคุณคิดไปเองเอาจริง เอาวะได้เรื่องไว้ให้เอา เฮงทอง เดี๋ยว ใจเย็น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 ช้าช้าช้า เฮงทอง เหมือนเดิมเลยก็เสียงตบมือให้นักดาบผมหน่อยครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม ไปถ่ายที่หน้าเขาถอยหลังออกมา นางเอกช่วยหน่อยครับลุกขึ้นยืนรับหน่อยร้องเพลงให้ฟังเลย
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
หยิบเอาหยิบเอา
เพลงก็รันไปเรื่อยฮะ เราก็จะวนอย่างนี้สัก3 รอบครับผมนะฮะ รอบเดียวนะ
นั่งรับทรัพย์ไม่มีอ่ะ ไม่มีแบงค์ ไม่มีแบงค์เลย
ขอบคุณค่ะ
ด้วย
อ่ะ คุณครับหน้าที่คุณมาถึงอีกแล้วครับคุณจิ๋ว ลิงกระโดดรอบบ่วงครับ เริ่มจากอุปกรณ์ง่ายๆก่อน บ่วงเปล่าไม่มีอันตรายจิ๋วพอไหม
ชอบไหมชอบไหมคะ
เปลี่ยนอุปกรณ์ครับ
ชอบนะ โอ้ยไม่น้ำไม่น้ำ
โอ้น้องลองรู้กันเป็นแถวเลย ขออนุญาตเช็คนะครับผม นะครับเช็คให้ดูก่อนนะครับเพราะว่ามีชาวต่างชาติด้วยนะครับผม ไม่แรงไม่คมนะครับอันนี้ทำขึ้นมานะครับผมนะฮะ โอเคนะตอนนี้ สุดยอดนักกายกรรมจิ๋วโชว์1 2 3โดด คุณนี่เอามาขายหน้าโดยเฉพาะเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ โอ้โห โดด โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว หน้าแตกหน้าแตกเอาตัวจริงมาครับหัวปากหัวปากนี่ครับนักกายกรรมตัวจริงเสียงจริง ขออนุญาตนะครับเพิ่งจะวางโทรศัพท์นะฮะอย่าขอจัดพื้นที่ตัวเองนิดนึง ทำงานกันฮึบจ้ะ ฮึบหัวปากตะวันฮึบ อะไรครับง่ายๆอย่างนี้ให้หัวปากโชว์ได้ไงฮึบ ให้เรานักกายกรรม ขอยากกว่านี้หน่อย ฮึบ ขอบคุณครับ เช็คอีกหนึ่งรอบเผื่อท่านผู้ชมมากันไม่ทัน นี่นะครับไม่แล้วไม่คมนะครับ นี่ โอ้โหปลอดภัยแน่นอนครับผมนะฮะ สบายใจได้ครับนะฮะ ครับผมนะฮะขอบคุณครับผมนะฮะ ก่อนจะได้มะพร้าวหนึ่งลูกนี่ครับทางภาคใต้นี่เขาเก็บเป็นอาชีพนะฮะนี่เราทำ พื้นฐานให้ดูครับ4ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งครับเริ่มจากการใช้สองมือครับผมปั่นก่อนครับผมมะพร้าวภาคพื้นดินฮะ สองมือปั่น ชึบชึบชึบนี่ฮะนี่จ้ามาแล้วนี่ครับมาแล้วครับชึบชึบชึบนี่ครับหมุนครับหมุนชึบชึบชึบนี่ครับใช้แรงแขนครับผมนะฮะนี่ชึบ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 เอาเล็งครับเล็งเล็งนี่ครับชึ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 บ ที่สองครับสองมือปั่นเหมือนกันครับแต่ว่าเปลี่ยนทางครับเป็นแนวตั้งมั่งเมื่อกี้แนวนอนตอนนี้แนวตั้งครับผม นี่ครับหมุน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 อย่างนี้ฮะหมุนอย่างนี้ครับนี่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 ชึบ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 นี่ครับยับครับยับยับซ้ายยับขวาโอเค ต่อไปครับผมจะใช้เท้าช่วยนะครับผมนะฮะท่านี้เป็น ท่า ที่ใช้พละกำลังน้องลิงมากครับผมเอ้ามะพร้าวกระโดดเกาะครับสองมือสองเท้าปัง ยึบนี่ฮะมาครับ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 โอ้โหขอบคุณครับกิ้งมาเลยครับผมขออนุญาตกิ้งมาเลยครับ จะถึงไหมวันนี้ ขอบคุณครับ ท่าที่สี่ครับมะพร้าวมันขาดจากต้นไม่ตกถึงพื้นสองเท้าหลังทีบลงทีบลงทีบลงมาทีบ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  โอ้โหแรงดีใช้ได้ จากนั้น ต้องตามเก็บมะพร้าวครับผมนะฮะ แล้วก็เอามาใส่ตะกร้าหรือว่า ใส่กระสอบกลับบ้านฮะ มะพร้าวใส่ตะกร้ากลับบ้าน อีกรอบอีกรอบอีกรอบแต่ดูไม่ทันครับเอ้ามะพร้าวใส่ตะกร้า
ชุด เหมือนชุดนะ
โอ้ยระวังหัวน้องลูกนะ
แม่ไม่ขึ้นเดินไม่ให้เลย
มันหน่อยมันหน่อยหัวปาก
ดูอยู่ดูอยู่
ขอบคุณครับ ต่อไปเราก็จะมองหาผู้กล้าหาญสักหนึ่งท่านครับผม จะเป็นคุณหนูคุณน้องแล้วก็โตขึ้นมาหน่อยก็ได้ครับหนึ่งท่านฮะ
แอมแปร์ไปเล่นไหม
น้องบอกขึ้นมาทำไมวะเนี่ย ลิงหนักก็หนักมานั่งมันบากคนอีกโอ้ย โอเค thank you ขอบคุณครับ บาร์บีคิวมังกี้ ไม่ใช่เหรอ
โอ้โหเก่งอ่ะเก่งเก่งเก่ง เก่งด้วยมีเต้นด้วย
โอ้โห ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนั่งเรียบร้อยจัง
ใครถูกอกถูกใจให้รางวัลน้องลิงขอบคุณนะครับนี่เอาไหมคะเข้าที่รับรางวัลนะครับ นี่นะเอาใส่ตะกร้าให้ลูก ขอบคุณครับนะขอบคุณมากนะครับผมนะฮะ สำหรับ ในช่วงนี้ อ้าวใครอยากจะให้รางวัลเชิญครับใครอยากได้รูปได้ภาพมีเวลาให้นะครับผมนะฮะขอเชิญนะครับนั่งคู่กับน้องลิงของเราถ่ายรูปได้นะครับผมนะฮะ
เป็นยังไงกันบ้าง สนุกกันไหมครับ
ลิงน่ารักเนาะ
ใช่ครับ3 ตัว
อ๋อ มี3ตัวใช่ไหมคะถ้าใครชอบคลิปนี้
ใช่ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดเป็นกำลังใจให้ลิงด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ไปเด้อไปเล่นต่อ